จิ้ม
ยายจิ้มนะครับ
ยายจิ้ม
นี่
ยายขอจิ้มอันผัดเผ็ดหมูป่าครับ
เลย นี่ หนัง
อร่อยมาก เออ
ใส่ไป
ใส่ไป เหมาะ
อ่ะ ยังไม่ได้กินด้วย
เยี่ยมเลย ครับ เออ เยี่ยม
พริกที่เฮาโขลกเมื่อกี้นะครับ หอมๆ <coughs> หมูป่า ไทย พริกไทยอ่อน เขือเปราะ ใส่ไป โหระพา ใบมะกรูด ครับ น้ำมันออก ใส่ไป นี่ครับ เรียบร้อย ผัดเผ็ดหมูป่า สไตล์ ommo food นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ วันนี้ครับ ไปจ่ายตลาดมาเนาะ นี่ ได้หมูป่าครับ นี่ ผ่อละ ผ่อมันจะมีหมูกี่เส้นเนาะ ขนหมูครับ ของแต้มันต้องสักสามเส้นนะ เดี๋ยวมาผ่อนะครับ นี่ครับ หมูป่า <coughs> นี่อย่าขนอ่อนอยู่นะครับ นี่ หนังบ่าแต๊ แข็งแล้วครับ นี่ หนังแข็งแต๊แข็งว่ะ เออ มา สักกึ่งกิโล เอามาผัดเผ็ดครับ ไปลุยกันเลย นี่ครับ ผัดเผ็ดหมูป่าสไตล์ผมเองนะครับ นี่ ส่วนผสมทุกอย่าง อย่างก็จะมีนี่ครับ กระชายเนาะครับ พริกแห้ง พริกสด แล้วก็พริกไทยอ่อน อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงครับ ในตลาด นี่มะเขือเปราะนะ ใบมะกรูด กระเทียม แล้วก็โหระพานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นมาหั่นหมูนี่เราเลือกหมดเลยครับ นี่ หั่นเตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่ นี่ หมูป่า ต่อ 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 จั้นหนัง เหนียวแต๊เหนียวว่ะ เออ หนังเหนียวขนาดครับ ว่า อิ่มได้เนาะ ไขมันบ่มีนะครับ ดู หนัง พังผืด จี๊ดเลยเนาะ เหนียวพ่อง โอ้ ปุ๊ด มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ กระทะฮ้อนแล้วครับ ใส่น้ำมันสักหน่อย นี่ เอาพริกแกงลงก่อนครับ โอเค ต่อไปนี่ครับ นี่พริกตี้เฮาโขลกเมื่อกี้นะครับ มีพริกแห้ง พริกสด หัวกระชายนะครับ กระเทียมด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอก นี่ แล้วก็นี่ครับ น้ำป๋า ลงไปก่อนนะครับ หอมหอม <coughs> เอ้ย หอมเจ็ดบานแปดบานมาแล้ว แล้วก็นี่ครับ เนื้อหมูป่าลงไป มันแห้งล้ำก็ใส่น้ำให้หน้อยครับ อันนี้ครับ น้ำล้างครก ใส่ไปเลย แล้วก็ผมจะปิดฝาไว้ประมาณสัก 10 นาที พอมันจะนุ่มจะเปื่อยก่อนนะครับ 5 นาทีแล้วครับ อ่ะ บุด กดให้กำก่อนเถอะ นี่ ต่อ สีท่าจะเหนียวอยู่ครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน นี่หนังครับ ชิมดูก่อน อ้าว ต่อ บ่ได้เถอะครับ จ้ะ ฟังเสียงครับ อ้าว เคี้ยวเก้าค้อนเนี่ย เอามันเหมือน มาครับ นี่ ผ่านไป 20 นาทีแล้วครับ เหนียวเหนียวอยู่ อ่ะ ปรุงครับ แม็กกี้ฝาเขียว ผงปรุงรส นี่ ครึ่ง นี่ น้ำมันหอยครับ ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อย อ่ะ ใส่นี่ไปเลยครับ กระชาย พริกไทยอ่อน แล้วก็นี่ครับ มะเขือเปราะ ใส่ไป อ้าว คน เฮ้ย ใก้แห้งละ เอาอบกำกั๋นเนาะ เอาละครับ มะเขือเริ่มสุกละ นี่ โหระพา ใบมะกรูด ไปยำมานะครับ น้ำมันมันออก ไป ไป นี่ครับ เรียบร้อย ผัดเผ็ดหมูป่า สไตล์ ommo food นี่ ไปชิมกันเลยนะครับ ไป นะครับ มาจิมผ่อครับ นี่ ก่อนอื่น เปิดน้ำหัวกันครับ นี่ เต็มแก้วไปเลย ไป นี่ หนังครับ นี่ จิ้นติดหนังนี่เลย ใบมะกรูด นุ่มครับ เริ่มนุ่ม 20 กว่านาทีครับ 20 กว่านาที หนังนุ่มนะครับ เนาะ สุดเนี่ย ผัดเผ็ด แต่บ่ใส่กะทินะครับ อ่ะ ขอมกำ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับ นี่ แน่นๆ นี่ พริกไทยอ่อนด้วยครับ เหงื่อปุสลัง ไปครับ
ถ้าจิม
อ่ะ ยายจิมนะครับ
ยายจิม
นี่
ยายขอจิมอันผัดเผ็ดหมูป่าครับ
เลย นี่ หนังกรุบๆ
อร่อยมาก เออ
ใส่ไป
ใส่ไป เหมาะ
อ่ะ ยังไม่ได้กินนะ
เยี่ยมเลยนะ เออ เยี่ยม
อันนี้ครับ มันเหมาะดีกินกู้กันนะครับนี่ ล้ำ นี่กินกับนี่ก็ได้
ขนาดอีก
อันนี้อร่อย
นี่ครับ
เสียที่ฟันมันบ่ค่อยดี
ส่งท้ายปีเก่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับผม